ท่านรู้หรือไม่ว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เลขที่ออกมากครั้งที่สุดใน 10 ปีคือ 7 ครั้ง คือหมายเลขอะไร เราลองมาติดตามและเฉลยกันนะครับ เลขท้าย 2 ตัวนะในรอบ 10 ปีที่ผ่านมา เราก็ทราบไปแล้วว่าที่ไม่เคยออกเลยก็คือ 04 16 19 40 74 78 84 แล้วก็ 89 แต่เลขที่ออกซ้ำบ่อยที่สุดในรอบ 10 ปีก็คือ 69 นะครับ ออกจำนวนถึง 7 ครั้งนะครับนะเพราะฉะนั้นก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับในเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาล ในเรื่องเลขท้าย 2 ตัวนะเฉลยก็คือ 69 ออกถึง 7 ครั้งในรอบ 10 ปี ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม